ท่านที่ปลูกองุ่นแล้วมือใหม่โดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยไม่รู้ตรงนี้ไม่ทราบตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับหรือบางท่านอาจจะทำมานานแต่ยังไม่ค่อยสังเกตนะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการให้น้ำองุ่นนะครับระยะที่ดอกเริ่มตูมนะครับจนถึงระยะดอกบานแล้วก็บานจนถึงเท่าเม็ดถั่วเขียวนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกษตรชาวเราอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็น ความต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าที่ EP ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ การใช้จิ๊บกับดอกนะครับซึ่งจะมีผลกับทำให้ดอกเนี่ยร่วงระยะดอกบานแบบนี้นะครับทีนี้สำหรับ EP นี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งสำหรับท่านที่ กำลัง มีการพูนกิ่งองุ่นแล้วนะครับและดอกก็อยู่ในช่วงระยะใกล้ๆจะตูมแบบนี้นะครับก็ ระยะใกล้ตูมระยะแบบ ใกล้จะเข้าสู่ระยะตูมเต็มที่นะครับอย่างเงี้ยนะครับทีนี้นี่ ก็จะเป็นปัญหาอีกอันหนึ่งที่สำหรับ ท่านที่ปลูกองุ่นแล้วมือใหม่โดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยไม่รู้ตรงนี้ไม่ทราบตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับหรือบางท่านอาจจะทำมานานแต่ยังไม่ค่อยสังเกตนะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการให้น้ำองุ่นนะครับระยะที่ดอกเริ่มตูมนะครับจนถึงระยะดอกบานแล้วก็บานจนถึงเท่าเม็ดถั่วเขียวนะครับหรือบานมากกว่านั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ การให้น้ำเนี่ยมีผล ต่อระยะของช่วงที่ดอกบานนะครับเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่า1กลางวันเนี่ยแดดร้อนมากนะครับทำให้การคายน้ำของใบองุ่นใบพืชเนี่ยมีสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าช่วงนี้เราให้น้ำไม่ถูกจังหวะเนี่ยเปอร์เซ็นต์สังเกตไหมครับหลายๆท่านที่ปลูกองุ่นอยู่แล้วบานทีนึงดอกบานเนี่ยช่อองุ่นนะครับหรือดอกองุ่นเนี่ยที่กำลังบานก็จะแห้งนะครับบางเจ้านี่แห้งเยอะไปเกือบทั้งหมดเลยบางเจ้าจะแห้ง 10% 5% 15% 20% แล้วแต่ผลกระทบมากกระทบน้อยนะครับวันนี้ผมจึงอยากแนะนำเรื่องของทริคในการให้น้ำนะครับของ การอยู่ในช่วงที่ระยะที่ดอกบานขององุ่นนะครับครับทีนี้เรามา ให้น้ำกันยังไงนะครับเทคนิคมีอะไรบ้างนะครับ1นะครับเมื่อระยะที่ดอกเริ่มตูมแบบนี้แล้วนะครับที่เราเห็นนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับระยะใกล้ๆสู่ระยะใกล้ตูมละนะครับเราควรจะให้น้ำช่วงเวลาประมาณ 10:30 นนะครับจนถึง 11:30 นนะครับให้ช่วงนี้เลยนะครับสเปรย์น้ำประมาณ 15-20 นาทีก็ได้นะครับทางดินเอาให้ชื้นนะครับ หลังจากนั้นไปเราจะไม่พบอาการหรือพบอาการน้อยมากสำหรับช่วงที่ระยะดอกบานนะครับทีนี้ ถึงแม้ว่าเรามาดูนะครับถึงแม้ว่าผมจะให้น้ำไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับดูนี่ดินนะฮะเห็นไหมครับตรงนี้ดินก็ยังเปียกอยู่นะครับเห็นไหมฮะยังมีน้ำอยู่เปียกอยู่เห็นไหมครับ เปียกอยู่นะครับแต่ว่าทำไมเราต้องให้น้ำอยู่วันนี้นะครับแต่ตอนเช้านี้ผมไม่ให้นะครับเราจะให้ตอนประมาณ 11 ถึงเที่ยงนะครับจะใช้เวลาให้ประมาณ20 นาทีถึง 30 นาทีนะครับเพื่อที่ระยะเนี้ยช่วงเนี้ยจนถึงประมาณบ่าย 1บ่าย 2เนี่ยช่วงเนี้ยพืชจะมีเรื่องของ รับความร้อนค่อนข้างเริ่มจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับทำให้เวลาเขา เหมือนกับเราเล่นกีฬาเวลาเราเหนื่อยหรือว่าแม้กระทั่งเราอยู่ในร่มก็จริงแต่เรามีความกระหายน้ำแต่เราไม่รู้แต่ต้นไม้แสดงอาการ เช่น ระยะที่เป็นดอกร่วงอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นคือผมถึงเอาทริคเนี้ยมาเป็นข้อมูลสำหรับท่านที่ปลูกองุ่นแล้วนะครับ เอาไปปรับใช้แก้ไขนะครับ แล้วดอกเราจะไม่ร่วงนะครับสำหรับทริคนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายท่าน ประสบปัญหาตรงนี้เยอะนะครับลองเอาทริคนี้วิธีนี้เทคนิคนี้นะครับ เอาไปใช้เพียงแค่เราสลับเวลาจากช่วงเช้า 8-9 โมงเนี่ยเราไปให้ตอน 11 โมงหรือช่วงเที่ยงก่อนระยะเนี้ยครับ ก็จะลดปัญหาเรื่องดอกร่วงได้นะครับ โอเคครับสำหรับทริคนี้แล้วพบกันทริคหน้านะครับ สวัสดีครับ